สบายดีทุกคน มาพบกับสาวพีมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้สาวพีมจะมาตำบักหุ่งกินสามสี่คนนี่แหละ เขาเจ้ามือเฮือนมือในบ้านมือเอาผักแล้วก็มังกะถินแล้วก็ไปซื้อมังนาวเนาะเราจะมาตำบักหุ่งตอนนี้เราก็พักบักหุ่งพักบักหุ่งท่าเขาเจ้าเพื่อเขาเจ้ามา อยู่อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าทุกคน หน้าก็บ่ได้ล้างนี่บ่ได้ล้างหน้าผมก็บ่ได้หวีเลย คือคนลุกแต่โซ <laughs> นี่แหละ นี่บ่มีเล็บขูดก็เลยได้ ได้พัก พักแล้วเราก็จะมาซอยเนาะซอยเส้นใหญ่ๆจึงแซ่บเราจะมาทอดปลาทุกคน ปลานี่เอาอยู่ไร่นา มองเบิ่งสภาพหม้อเนาะ หม้ออยู่เรือนกับอยู่นาก็บ่ต่างกันปานใด เอาน้ำมันลงไป พอปรุงบ่หลายคันเนาะเออมีแต่รสดีกับน้ำตาลแล้วก็เกลือหน่อยหนึ่งแป้งนัวบ่ได้ใส่ซ้ำใส่แต่รสดี
เอาไปดิ้นแล้วตามโทรศัพท์นะ
ไฟยังบ่ทันได้ร้อนคักนะปานนี้เบิ่งก่อนเด้อร้อนแล้วเอาปลาลงไปจั่วเสียวจังเลย
เด้อเด้อ
เสียวมากๆ
ไปไปนะเดี๋ยวลองใส่กล้องให้น้องนะ
ทอดปลาแบบทุลักทุเลเนาะย้านมันดองใส่ยานปลายังบ่ตายค่ะ
พอมาพอมา
อือ
พอ มันพอเดี๋ยวโทรใส่เจ้านี่
ว่าเป็นโมในการค่ะ
คือมีบ่ถึงอ่ะแต่ก็รีบทีนี้
ตอนนี้เรากำลังเพิ่มไฟเข้าไปนะทุกคนให้มันแห้งให้มันลุก ให้มันทันใจเราเนาะ
เอา
นี่
นี่
นี่ไฟกำลังลุกจวดจวดทอดปลาเข็งกินกับตำบักหุ่ง
เริ่มครับ
สาวพีมบ่รู้ว่าภาษาไทยเอิ้นว่าแนวใดเนาะจะเดาเอาปลาหมอบ่หรือปลาอิหยังนี่แหละปลาเข็งภาษาลาวเอิ้นปลาเข็งนี่ ยานมันความแดง
เด้เฮ้ย
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะทุกคน เราจะปรุงลงไป ตรึบ สุกแล้ว ทอดปลา ทอด ทอดปลาหมอ ปลาเข็ง หรือว่าปลาเข็ง กรอบๆเลย นี่ไง หอมชดสวด ถ้าตักขึ้นมาไว้จะไหนก็จะไปตำบักหุ่ง กินกับทอดปลาของเรา นี่ ปลาตัวใหญ่ๆ น่ากินอยู่บ่ทุกคน กรอบๆ เรียกเงิมเซิมเลยเนาะ
เอาน้องกินเลยล่ะ
อืม ที่ง่ายๆ ต่อไปก็จะตำหมากหุ่ง
แม่ขึ้นมาได้
นี่
อ้าว
อ้าวเก็บไปแล้วเทไป
เออ
เป็นเหรอ เป็นเพราะอีก อือหือ
โซคีมือในการตำบักหุ่งเนาะ หมักเผ็ดของเฮา โอ้ย
เดี๋ยวนะ
มักเผ็ด หลานก็ขี้ดื้อขี้ดื้อหลานก็
อย่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
นี่
ไอ้ไอ้ไอ้เฮ็ดเฮ็ด
โอ้ยเผ็ดอยู่เทิงก็มีเนาะ
เป็นลึกในวัดมหาโชคเนี่ยเนาะ
ใส่ ประมาณนี้
โคตรนะ
ผงชูรสลงไป
ดูรถ
นี่ ใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อย แล้วก็น้ำตาล
นี่ล่ะจะไปตั้งสี่วันเด้ ตั้งแล้วจะไปวัดมหาโชคเลย
คือว่าเราเห็นกะปิอยู่เนาะ ใส่เกลือนิดนึง อย่ามันเค็ม ใส่กะปิลงไป นี่จ้ะ
ประเดะใส่ประเดะ กองแล้วด้วย
เออนี่ ยับยับยับสมาชิกยับยับยับ ตำมัน ปาดมะนาว โอ้มะนาวกะ สู้ชีวิตขนาดมะนาวเฮา ใส่ปลาแดกลงไปนะทุกคนปลาแดก ที่เราซื้อ
เลยให้ให้คุณนะ จิบดิ โอ้ยิบยิบที่เป็นวันอุ้ยแนวเฮ็ด กันนี้ดู อันนี้ค่ะ
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยหนึ่ง รู้สึกว่ามันอยาก
เอ๊ะเจ๊
อันนี้ หุ่งลงไป มันหนึ่งโมงแล้วตอนนี้หิวข้าวแห้งๆละ
สุดไอ้ถูกแล้วมา ถูกแล้วมา เอาแมวเข้าไปไปทางแมวเข้าไป
ซิมเบิ่ง
ไป ฟังไว้ยะ
หนังหมูรสชาติ แซ่บแหละ พอ สำเร็จมานี่ ตักใส่ถ้วยเฮา นี่ทุกคน สำเร็จ กับทอดปลาของเรา นี่ ไปกินข้าวนำกันนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ แล้วพบกันคลิปใหม่